せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
สวัสดีค่ะ มาพบกับสุขศึกษาเรียนสนุกกับครูกิฟต์กันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของยานั่นเอง ยามันคืออะไร ยามันก็คือสารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในด้านทางสรีรวิทยาของร่างกายของเรา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ หลายคนสงสัยว่าสรีรวิทยานั้นคืออะไร สรีรวิทยาก็คือการทำงานของระบบต่างๆนะคะในร่างกายของเรา ซึ่งมันจะส่งผลกับกระบวนการหนึ่งคือกระบวนการพยาธิวิทยานะคะ พยาธิวิทยาคืออะไร คือกลไกนั่นเอง กลไกการเกิดโรคในร่างกายของเรา ซึ่งยาที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งประโยชน์ของยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนั่นเองนะคะ ประเภทแรกก็คือ มีประโยชน์ด้านการรักษา อย่างเช่น ยาที่รักษาโรคมะเร็งนะคะ 2 ยาที่บรรเทาอาการหรือว่าควบคุมอาการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ยาอะไร ยาควบคุมความดันโลหิตนะคะ ยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือว่ายาแก้ปวด ยาลดไข้ อันนี้เป็นยาที่มีประโยชน์ต่อการควบคุมอาการหรือว่าบรรเทาอาการนะคะ3เนาะ3แล้วเนาะ3เนี่ยจะเกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกัน อย่างเช่นวัคซีนที่เรา ฉีดไปเนี่ยจะไปสร้างภูมิคุ้มกันของโรคนั้นๆ ให้เป็นการป้องกันโรคนั่นเองนะคะ ให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกระตุ้นมาต่อสู้กับโรคเป็นการป้องกัน และอย่างสุดท้ายคืออย่างที่ 4 ประโยชน์ในการใช้วินิจฉัยโรคบางโรคนะคะ เขาก็จะใช้ยาในการวินิจฉัยโรคต่างๆ อย่างเช่นภูมิแพ้ก็จะมียาที่ใช้หาอาการแพ้ว่า เราเนี่ยแพ้อะไรแพ้อาหารหรือว่าแพ้อากาศแพ้เกสรดอกไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของยานั่นเอง ซึ่งยาที่เราเห็นเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่ว่า เราจะแบ่งยาออกเป็น 3 รูปแบบนะคะ นักเรียนก็คือรูปแบบแรกคือรูปแบบของแข็ง ก็จะเป็นพวกยาเม็ดนั่นเองนะคะ 2 รูปแบบของเหลวก็คือยาน้ำ 3 คือรูปแบบกึ่งของแข็งจะเป็นอะไรมาติดตามกันนะคะ รูปแบบแรกรูปแบบของแข็งก็เป็นยาเม็ดชนิดต่างๆ เรามาเริ่มที่ยาเม็ดชนิดไม่เคลือบนะคะอันนี้คือยาเม็ดชนิดไม่เคลือบ นะคะ ซึ่ง นักเรียนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผิวของมันเนี่ยจะมี ลักษณะด้านๆผิวสัมผัสเมื่อสัมผัสไปก็จะรู้สึก สากมือเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีลักษณะด้านๆ อันนี้คือยาไม่เคลือบนั่นเอง ส่วนยาเคลือบนะคะ มันจะแบ่งออกได้เป็น2ชนิด คือยาเคลือบน้ำตาลกับยาเคลือบฟิล์ม อันนี้ เราไปดูยาเคลือบน้ำตาลนะคะค่ะ มันเม็ดเล็กมากนะ อันนี้คือยาเคลือบน้ำตาล นักเรียนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผิวของมันเนี่ยจะมันวาวมากนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยถ้าใครคิดภาพไม่ออกให้คิดถึง M&M ขนม M&M นะคะ ก็จะ มันๆวาวๆถูกต้องไหมต่อไปเป็นยาเคลือบ ฟิล์มนะคะ ยาเคลือบฟิล์มเนี่ยลักษณะคล้ายเลยจะสังเกตไม่ค่อยออกเนาะว่ามันเคลือบฟิล์มอันนี้เป็น ลักษณะคล้ายยาไม่ได้เคลือบ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผิวมันจะลื่นๆไม่เหมือนตัวนี้อะไม่เหมือนตัวที่ไม่เคลือบตัวที่ไม่เคลือบเนี่ยผิวมันจะสากๆแต่ว่าอันนี้เคลือบฟิล์มผิวจะลื่นๆแต่ว่าถ้าต้องกับแสงนะคะ นักเรียนมันก็จะ เรียกว่าสะท้อนแสงไหมสะท้อนแสงหรือว่ามันๆนิดนึงนะคะ อันนี้คือยาเคลือบฟิล์มแล้วทำไมเขาจะต้องเคลือบยา คือยาบางชนิดเนี่ยมีรสชาติที่ขมเกินไป ยากที่จะรับประทานนะคะ ก็เลยเคลือบให้ตัวยาเนี่ย ลดรสชาติขมแล้วก็รับประทานง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นจุดประสงค์ของการเคลือบยานะคะ ต่อไปเป็นยาชนิดเคี้ยวนะคะ ซึ่งยาชนิดเคี้ยวเนี่ยจะพบได้ ในพวกยาอะไรยาลดกรดชนิดเม็ดนั่นเอง ซึ่งก่อนที่จะรับประทานเนี่ยเราก็จะต้องเคี้ยวก่อน อันนี้เป็นอะไรแอนตาซินนะคะ ช่วยรักษาอาการจุกเสียดแน่นท้อง หรือว่าแสบท้องนะคะ ก็เคี้ยวก่อนแล้วก็ดื่มน้ำตามทำไมถึงจะต้องเคี้ยว เพราะว่าตัวฤทธิ์ยานั้นถ้ายังเป็นเม็ดเนี่ยก็จะทำละลายแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็จะต้องเคี้ยวก่อนนะคะ เพื่อที่ยาจะได้ออกฤทธิ์ได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นยาเม็ดฟู่ ยาเม็ดฟู่เนี่ยทุกคนก็จะหาเจอได้เช่นอีโนนะคะ ก็จะรับประทานยังไงก็คือ เราก็จะนำไปละลายน้ำแล้วเมื่อมันละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเนี่ยเราจึงรับประทานได้นั่นเอง อันนี้คือยาเม็ดฟู่นะคะ อันนี้เป็นยาเม็ดนะคะ ต่อไปไปดูยาแคปซูล ยาแคปซูลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ คือ 1 แคปซูลอ่อนกับ 2 แคปซูลแข็ง เราจะแยกความแตกต่างได้อย่างไรนะคะ เราไปดูเลย อันนี้นะคะเป็นคาร์บอนรักษาอาการท้องร่วงนะคะ เป็นยาแคปซูลแข็ง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวยาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วน และสามารถดึงออกจากกันได้นะคะ ซึ่งเมื่อเราดึงออกจากกันเนี่ย ตัวยาข้างในจะบรรจุตัวยาที่เป็นผงนะคะ ส่วน ชนิดอ่อนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายน้ำมันตับปลาใสๆนะคะ บีบก็จะนุ่มๆหน่อยอ่อนๆเนาะ เพราะว่าตัวยาเนี่ยมันจะบรรจุตัวยาที่เป็นของเหลวอยู่ในแคปซูลนั้นนะคะ อันนี้เป็นแคปซูลชนิดอ่อนนะคะ ต่อไปไปดูยาผง ยาผงเนี่ยถ้าเห็นตามทั่วไปนะคะ ก็จะมียาผงชนิดรับประทาน อันนี้เห็นกันรู้จักกันดีนะคะ มันก็คืออะไร คือ เกลือแร่ชนิดผงนั่นเอง ก่อนที่จะรับประทานเนี่ยเกลือแร่เนาะก็จะต้องละลายน้ำก่อน รับประทานนะคะอันนี้คือ ยา ผงชนิดรับประทาน แล้วอีกตัวหนึ่ง ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ มันเป็นยาหอมนะ เป็นยา ที่คนแก่ชอบใช้ ซึ่งมันจะลดอาการวิงเวียนศีรษะหรือว่าขับลมได้เป็นอย่างดีนะคะ มีกลิ่นหอมมากนะอันนี้เนี่ยจะละลายน้ำก่อนรับประทานก็ได้หรือว่าจะรับประทานเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ ต่อไป ยาผงชนิดสูดดม ยาผงชนิดสูดดมเนี่ยเขาจะไม่นิยมสูดดมโดยตรงเข้าผ่านทางจมูกเลยนะคะ เขาก็จะใช้พวกหลอดเป็นตัวนำนะคะ ก็สูดดม อันนี้เราไม่ค่อยเห็น ต่อไปจะเป็นยาผงที่ใช้ภายนอกก็อย่างเช่นยาโรยแผลทำให้แผลแห้งรักษาแผล อันนี้คือยาผงโรยแผลก็จะเป็นยาใช้ภายนอก ต่อไปยาผงแบบฉีดจะพบเจอได้มากในตามโรงพยาบาลต่างๆ ถ้านักเรียนคิดภาพตามอาจารย์นะคะ ก็จะเห็นเป็นยาขวดเล็กๆนะคะ มีตัวยาบรรจุอยู่ในขวด ซึ่งในตัวยานั้นจะเป็นยาชนิดผง ก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยจะต้องผ่านการละลาย โดยจะใช้ตัวทำละลายหรือคือน้ำกลั่นทางการแพทย์ในการทำละลายนะคะ แล้วก็เมื่อละลายแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน เขาก็จะเอามาฉีดให้ตัวพวกเรานั่นเองเพื่อรักษาโรคต่างๆนะคะ ต่อไปไปดูรูปแบบที่2นะคะ ก็คือรูปแบบของเหลวก็คือยาน้ำต่างๆนั่นเอง ซึ่งยาน้ำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นได้หลายๆแบบนะคะ เราไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะ คือยาน้ำแบบใสก็คือชื่อมันก็บอกเนาะว่ายาน้ำแบบใสเนาะ เช่นอันนี้ยาหยอดตานะคะ จะมี ลักษณะ ที่จะใสๆเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเนาะ นี่เห็นไหม เนี่ยจะมีลักษณะใสเหมือนน้ำนะคะ คล้ายน้ำมากเลย อันนี้คือยาหยอดตานะคะ ต่อไปยาน้ำเชื่อม ยาน้ำเชื่อมเนี่ยก็คือยาน้ำเด็กทั่วไป เช่นยาแก้ไอเด็ก ยาพาราเด็กอะไรอย่างเงี้ย ยาน้ำที่มีรสหวานแล้วก็มีรสชาติผลไม้ต่างๆ เช่นสตรอเบอรี่ ส้ม อะไรพวกนี้ที่เราเคยกินกันตอนเด็กๆนะคะ อันนี้คือยาน้ำเชื่อม ต่อไปยา น้ำ elixir ยาน้ำ elixir คืออะไร ไม่เคยรู้จักชื่อเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยาที่พวกเราเคยเห็นกันนะคะ ก็คือนี่ ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว ยา elixir เนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ยา elixir นะคะ มันเป็นยาน้ำที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ หรือนี่ อันนี้คือยาลด กรดขับลมในกระเพาะ มันเขียนเลยว่า เป็นไง มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะอันเนี้ย เป็นยา elixir นะคะ ผสมแอลกอฮอล์เพื่อให้ตัวยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปไปดูยาน้ำแขวนตะกอน ยาน้ำแขวนตะกอนเนี่ยมันจะมีลักษณะ ที่เป็นน้ำและตัวยาจะตกตะกอนอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวยาจะตกตะกอนอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีตัวน้ำเนี่ยอยู่ด้านบน ซึ่งยาน้ำแขวนตะกอนเนี่ยก่อนที่จะนำมาใช้เราจะต้อง ทำการเขย่าให้เนื้อยากับน้ำเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะอันเนี้ยเป็นใช้ได้ละ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นี่คืออะไร ยาธาตุน้ำขาว แก้ท้องอืดนะคะ หรือว่ามีอีกตัวหนึ่งคือคาลาไมน์นั่นเอง ครูยกตัวอย่างคาลาไมน์นะคะ ก่อนใช้ก็จะต้องเขย่า อันนี้ใช้ภายนอกเนาะแก้คันต่างๆ อันนี้คือยาน้ำแขวนตะกอนนะคะ ต่อไปยาน้ำแขวนละออง ซึ่งเป็นยาน้ำที่ตัวยากับตัวน้ำเนี่ยมัน อยู่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่มีการตกตะกอนหรือแยกชั้นแต่อย่างใดนะคะ ต่อไปเป็นโลชั่น โลชั่นเนี่ยจะจัดอยู่ในรูปแบบของเหลวนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะอันนี้ก็เคยเห็นทั่วไปอยู่แล้วเนาะเกี่ยวกับโลชั่น อันนี้รู้จักดี ต่อไปเป็นรูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบกึ่งของแข็งมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยก็คือรูปแบบครีมนะคะ อันนี้เป็นครีมอะไร เคาน์เตอร์เพนทาแก้ปวดเมื่อยนะคะ ตัว ครีมเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยว ครูจะให้ดูเลย อ่ะตัวครีมนะคะมันส่วนมากก็จะเป็นสีขาวเป็นสีขาวแล้วก็จะมีความเข้มข้นของตัวยามากนะคะอันนี้คือ ตัวครีมมันจะไม่โปร่งแสงแต่อย่างใดต่อไปนะคะแบคตาซินเป็นตัวเจลนะคะแบคตาซินเนี่ยใช้รักษาอาการไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะทาได้เลยนะคะเอาไปดูตัวเจลกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างของเจลกับครีม อ่ะนักเรียนเห็นความต่างไหม ตัวเจลนะคะจะใสๆใช่ไหมโปร่งแสงนะคะจะใสๆแล้วก็โปร่งแสงแต่ว่าตัวครีมเนี่ยจะทึบๆหน่อยนะคะก็จะ มีตัวยาเข้มข้นมากนะคะตัวครีมอันนี้ความแตกต่างระหว่างตัวครีมกับตัวเจลนะคะต่อไปเป็นยาเหน็บยาเหน็บเนี่ยจะใช้รักษาอาการ ป่วยในช่องคลอดของผู้หญิงอย่างเช่นเชื้อราในช่องคลอดนะคะยาเหน็บเนี่ยก็เมื่อสอดเข้าไปแล้วตอนแรกก็เป็นยาเม็ดนะคะเมื่อสอดเข้าไปแล้วมันก็จะไปละลายในช่องคลอดนั่นเองอันนี้คือรูปแบบของยาต่างๆที่พวกเราเห็นในชีวิตประจำวันแล้วก็ครูได้เอามายกตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นภาพกันนะคะก็หวังว่าจะ ช่วยให้นักเรียนแยกรูปแบบของยาได้นะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูกันเนาะขอบคุณค่ะ
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。